สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell จะมารีวิวก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับ เป็นระบบโซล่าร์เซลล์ขนาด หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาเรามาดู อุปกรณ์ที่ให้ไปมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ เรามาดูวันที่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนสาม นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ นะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันว่าอุปกรณ์นะฮะมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะ ส่งไปแบบเป็นยังไงถึงจะ ติดง่ายนะครับ อ่าอันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับอ่าแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับร้อยแอมป์นะครับตัวสีน้ำเงินนะครับจำนวนสองลูกนะครับตอนนี้เอามา test หนึ่งลูกนะครับวิธีการต่อนะครับแบบขนาน นะครับก็สามารถที่จะพ่วงนะครับ อ่าอันนี้เป็นสายสายสายลบนะครับ ก็ก็จะพ่วงเข้ามา อ่าฝั่งลบนะครับอันนี้เป็นสายบวกนะครับก็จะพ่วงมาฝั่งบวกนะครับสามารถอนุกรมกันได้ประมาณสี่ลูกนะครับ ประมาณสี่ลูกนะครับทาง Top Solar Cell ก็จะต่อสายนะครับ อ่าไปติดไปกับตู้ control นะครับ ติดไปกับตู้ control นะครับ เข้ามาในเครื่องเลยนะครับ สายตัวนี้ยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับสายแบตสายอ่า แบตเตอรี่นะครับติดไปกับตู้คอมซัมเมอร์เลยนะครับ นะฮะอันนี้เป็นนะครับ อ่า อ่าแจ็ค เอ็ม พี โฟร์ นะครับเอาไว้ อ่า เสียบแผงนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมีสายนะครับ พี วี ให้นะครับมีสีแดงกับสีดำนะครับสีแดงเป็น อ่าสายลบอ่าสายบวกนะครับสีดำเป็น สายลบนะครับยาวที่สิบห้าเมตรนะครับ นะฮะก็จะมีหัวเสียบให้เลยนะครับหัวเสียบจะมีสองฝั่งนะครับ นะฮะจะมีสองฝั่ง นะครับ ก็สามารถเสียบเข้าไปนะครับถ้ามาเสียบฝั่งลบนะครับจะเสียบเสียบไม่เข้าเห็นไหมครับแต่ถ้ามาเสียบฝั่ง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 บวกนะครับก็จะเข้าโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นการบีบบังคับโดยไม่ให้ลูกค้าต่อผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นสายลบนะครับไปเสียบฝั่งบวกจะเสียบไม่ได้ถูกไหมครับเสร็จแล้วก็จะมาเสียบฝั่งลบเสียบได้นะครับเสร็จแล้วอีก ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปต่อที่แผงนะครับแผงที่เราให้ไปก็จะมีแผงสองร้อยวัตต์นะครับแผงสองร้อยวัตต์นะเป็นแผง ขนาดพิเศษนะครับ หนึ่งแผงออกที่สิบเอ็ดแอมป์นะครับสองแผงนะครับ เวลา แดดดีประมาณเที่ยงวันนะครับออกที่ยี่สิบแอมป์ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูว่าในตู้ control นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตู้ control ก็จะมีนะครับ อินเวอร์เตอร์ นะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์นะครับระบบ สิบสอง โวลต์ นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงแท้นะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงแท้ นะครับ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ฝั่ง ดี ซี หรือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ของ แบตเตอรี่นะครับเบรกเกอร์แบตเตอรี่ แล้วก็เบรกเกอร์ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็มี surge กันฟ้าฝั่งแผงนะครับ surge กันฟ้าฝั่งแผงนะครับ อ่าแล้วก็จะมีหลังเต่าให้นะครับ อ่าหลังเต่าทำไมผมถึงเปิดหลังเต่าให้ดูนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าลูกค้าจะอ่าสอบถามว่าต่อการต่อหลังเต่านี้ต่อยังไงนะครับ นะฮะ อันนี้ผมผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ พอเปิดออกมานะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราต่ออ่าการไฟฟ้าหรือต่อ generator นะครับเครื่องปั่นไฟนะครับมีไฟ อ่า เอ็น แอล ฝั่งไหนก็ได้นะครับเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ อ่าแล้วเราโยกมาฝั่งนี้เขาก็จะใช้เขาก็จะอ่านะครับดูหน้าตู้ อ่า ไฟก็จะออกสองร้อยยี่สิบออกมาฝั่งนี้นะครับ นะฮะ ถ้าหากโยก อ่าลงมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ก็จะออกที่จุดเดิมนะครับ นะฮะอยู่ที่ว่า เราจะเลือกใช้ฝั่งไหนนะครับ อ่า อ่าส่วนมากอยู่ที่จังหวัดใต้นะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับก็จะมีฤดูกาลที่ไม่เหมือน ที่อื่นเขานะครับส่วนมากจะมีฝนกับมี แดดเนาะมีสองฤดูนะครับ ก็อาจจะ การชาร์จอาจจะไฟไม่เพียงพอนะครับอาจจะต่อ generator เข้าตรงนี้นะครับ generator เข้าตรงนี้นะครับ วันไหนวันหนึ่งโซลาร์เซลล์ไม่พอใช้นะครับ start generator นะครับ start generator เข้ามาสองสายปั๊บ แล้ว โยกมาฝั่งนี้ ใช้ generator ได้เลยนะครับใช้ generator เลย นะฮะ อ่าพอมีแดด อ่าชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับมีแบตเตอรี่ก็โยกมาใช้ฝั่งอ่าโซลาร์เซลล์แล้วก็ปิด generator เข้าไปนะครับอันนี้เราก็จะประกอบให้นะครับ ไปอย่างนี้ นะครับ อ่า อันนี้เป็นอ่า การติดตั้งตู้ของ Top Solar Cell นะครับเดี๋ยวเรามา test ทดสอบกันว่าอุปกรณ์นะฮะ ที่ใช้กันสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับสามารถใช้กับอุปกรณ์หนักๆโดยไม่โดยไม่เกิน หนึ่ง พันสองร้อย วัตต์ นะครับได้สบายๆนะฮะ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ผมต่อคร่าวๆมาให้อ่าเพื่อจะให้อ่าลูกค้าเวลาเขาเอาไปต่อนะครับเขาจะเข้าใจนะครับฝั่งนี้ฝั่งบวกนะครับฝั่งนี้ฝั่งลบนะครับเขาจะได้เข้าใจง่ายนะครับ เสร็จแล้ว อ่าอันนี้เป็นหลอดไฟ ดี ซี นะครับหลอดไฟ ดี ซี ผมให้ไปนะครับ อ่าเส้นละสิบเมตรนะครับสามหลอดนะครับ นะฮะวิธีการต่อนะครับเข้ามาดูนะฮะ อ่า สายสีน้ำตาลทั้งสามเส้นเนี่ยครับ เอามาพันรวมกันที่ขั้วบวก ขั้วสีแดงนะครับเสร็จแล้วสายสีน้ำเงิน ของสามเส้นนะครับ ให้เอามาใส่รู นะฮะ ของแต่ละช่องนะครับตาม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 วิดีโอที่ผม ลงไปนี้นะครับ นะ นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดใช้กัน นะครับ ตอนนี้ผมต่อแบตเตอรี่สิบสองโวลต์มาแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามายกเบรกเกอร์ นะฮะของอ่า แบตเตอรี่ขึ้นนะครับแบตเตอรี่ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ อ่าเสียบสายโซลาร์เซลล์ นะฮะเสียบสายโซลาร์เซลล์เข้าไปนะฮะ ก็ยกสายโซลาร์เซลล์ขึ้น อ่าสองสองฝั่งนี้จะยกฝั่งไหนขึ้นก็ได้นะครับเพราะมันเป็นระบบสิบสองโวลต์นะครับ นะฮะ ยกขึ้น นะ เสร็จแล้วยกขึ้นเดี๋ยวเรามากดแช่อยู่ที่ประมาณ สองวินาทีนะครับกดแช่นะครับเพื่อจะให้ ระบบทำงาน นะ จะมีเสียงร้อง นะฮะระบบเริ่มทำงานแล้วนะครับ เราก็จะต่อนะฮะพัดลมดูดอากาศไว้ให้ด้านข้างนะครับตัวนี้เขาจะดูดพัดลมออกจากฝั่งนี้นะครับแล้วมาปล่อยลมออกจากฝั่งนี้แล้วลมก็จะดูดลมออกจากตู้คอน sumer ตัวนี้นะครับเป็นวิธีการคลายร้อนนะครับ อ่าพอเครื่อง อ่าทำงานแล้วนะครับมันก็จะมีเบรกเกอร์ฝั่ง เอ ซี อันนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ อ่ายกขึ้น นะครับ ตอนนี้พอยกขึ้นเสร็จแล้วไฟเขาก็จะโดนอ่า อ่าวิ่งมาที่ นะฮะ ปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์หน้าตู้ นะครับ อันนี้เป็นฝั่งโซลาร์เซลล์อยู่นะครับหลังเต่าเป็นฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ หากผลักมาฝั่งนี้นะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ก็จะวิ่งของ generator หรือเป็นไฟการไฟฟ้าที่ต่อเข้ามานะครับ จะไม่ใช้ฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับแต่ถ้าเราโยกมาฝั่งนี้นะครับตอนนี้เขาใช้ของฝั่งโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ ไฟก็จะออกที่หน้าตู้นะครับ ระบบก็มีเข้าเพียงดังนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ลอง test โหลดก่อนตอนนี้เดี๋ยว ผมจะเปิดโหลดนะครับหลอดไฟ ดี ซี ทั้งสามหลอดให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอปิดตู้นะครับ ขอปิดตู้ อ่า อันนี้ตู้เราก็จะส่งไปประมาณนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นอ่า ปลั๊กหลอดไฟที่เราแถมไปนะครับพร้อมอ่าสวิตช์ปิดเปิดที่หน้าตู้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองเปิด นะครับ นะครับเปิดหลอดที่หนึ่งครับสองสามนะครับ นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ นะครับ ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์นะครับ อ่า ทำไมถึงเอาหลอดไฟ ดี ซี สองโวลต์ไปให้ลูกค้านะครับ เพราะหลอดไฟ ดี ซี สองโวลต์กินกระแสน้อยนะครับ ให้ไปก็ลูกค้าก็จะสามารถนะครับเปิดไฟ อ่า อ่าให้แสงสว่างได้นานมากกว่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีสายนะครับ สายกาวนะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ไปพร้อมอย่างนี้พร้อม เสา เสากาวนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าไปตอกลงดิน นะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับไฟติดแล้ว เดี๋ยวเปิดเปิดให้หมดเลย เปิดเปิดเปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ไฟสองร้อยยี่สิบออกมานะครับ มาตามสายนะครับ อ่าเดี๋ยวทาง Topโซล่าเซลล์ก็จะ ผ่านแอมมิเตอร์ วัดกระแส ตอนนี้ไฟออกมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ยังไม่มีการกินกระแสนะครับ ยังไม่มีการกินวัตต์ นะครับ อันนี้ไฟที่ใช้เข้าอ่านี่ไฟที่ใช้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ให้ลูกค้าดูว่ามันใช้อะไรได้บ้าง แล้วกินกี่แอมป์กินกี่วัตต์ นะครับ อ่าน้องเอ็มเปิด อ่าหม้อหุงข้าวพัดลมนะครับ นะ ตอนนี้นะครับยังไม่ได้ต่อแผงนะครับ จะให้ดูว่าใช้ไฟจากแบตเตอรี่ แล้วสามารถที่จะหุงข้าวเปิดพัดลมเปิดหินหินเจียสว่าน blower ได้ไหมนะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ นะฮะ อันนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นพัดลมนะครับ พัดลมกินกระแสไปที่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ แปดสิบแปด วัตต์ นะครับเอ็มเปิดเปิดเปิดต่อเนื่องเลย เปิดรวมกันไปเลย นะครับเปิดหม้อหุงข้าวครับ อ่าหม้อหุงข้าวนะครับ เปิดเข้าไปแล้ว เปิดไปแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ร้อนเลยหม้อหุงข้าว นะฮะหม้อหุงข้าวกินที่กินรวมกับพัดลมไปที่ สองจุด เก้าสอง แอมป์นะครับ หก ร้อยสิบสาม วัตต์ นะครับหกร้อยสิบสาม วัตต์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเอ็มเปิดเปิดสว่านสักตัวหนึ่งนะครับ เปิดสว่านดูดูสว่านนะครับ นะฮะ ทีนี้สามแอมป์ หกร้อยเจ็ดสิบวัตต์ นะครับ เอ็มเปิดต่อเนื่องกันอีก นะฮะ เดี๋ยวลองเอ็ม test การใช้อ่า เขาเรียกตัวอะไรนะอ่าจิ๊กซอว์เนาะ ใช้จิ๊กซอว์ ครับ โอเค นะครับหกร้อยเจ็ดสิบสี่ รวมกระแสที่สามแอมป์นะครับ เดี๋ยวลอง เปิด blower อีกสักตัวหนึ่ง นะฮะ <coughs> blower ก็หกร้อยกว่าวัตต์นะครับ